โย สวัสดีนะครับ YouTube เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับผมก็จะทำการแข่งขันแล้วนะฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังชมรายการ Khoon Muscle Man นะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืม กด Subscribe เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมตัวเก็บของแพ็คของที่จะเดินทางไปกรุงเทพนะ พรุ่งนี้จะไป กรุงเทพไปนอนแถวคอนโดแถวลาดพร้าวกับน้องชายนะครับ น้องชายแท้ๆเลยนะที่เป็นนักฟุตบอลที่อยู่กรุงเทพ แล้วก็จะแข่งขัน MR.THAILAND ในวันศุกร์ที่ 8 เมษายนช่วงเวลาตอนบ่าย ตอนนี้เตรียมกางเกงโมเดลเพิ่งเสร็จนะมีอยู่ 3 ตัว เดี๋ยวไปเอาที่ขอนแก่นพรุ่งนี้ 2 ตัว ก็จะมี 5 ตัว แต่ว่า 3 ตัวนี้ก็ ยังไม่แน่ใจว่า จะใส่ตัวไหนแข่งใส่ตัวไหนแล้วหล่อใส่ตัวไหนแล้วแบบ ขึ้นกล้องนะฮะแล้วก็ กรรมการชอบก็ยังไม่แน่ใจว่าตัวไหนดี เดี๋ยวต้องลองให้หลาย ๆ คนดูแฟนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเนี่ย3ตัวเนี้ยชอบเกงตัวไหนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่สนามบินขอนแก่นแล้วก็นั่งเครื่องไปกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้จะซ้อม full body นะครับ แล้วก็เช็คสภาพร่างกายความพร้อมเตรียมของนู่นนี่นั่นนะครับ วันนี้ก็จะ อยู่ Muscle Man ยิมของผมเป็นวันสุดท้าย แล้วก็จะไปอยู่กรุงเทพประมาณ 5 วันนะครับ อย่าลืมนะครับตั้งแต่ต้น diet ตั้งแต่มกราคมและ1มกราคมจนถึงวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดปลายทางของ Khoon Muscle Man แล้วนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วย เพลียมากๆช่วงนี้แต่ก็อยากให้แฟนๆรายการได้ดูว่า diet มันเป็นประมาณนี้นะ มันต้องมีวินัยอย่างนี้นะ มันต้องฝึกซ้อมหนักอย่างนี้นะ ประมาณนี้ครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยากเป็นนักกีฬานะครับ หรือว่านักกีฬาทุกคนที่จะมาลงแข่งในรายการ MR.THAILAND 2022 ก็เจอกันนะครับพี่น้อง นี่ก็ออกมาจากบ้านแล้วนะฮะ เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ Muscle Man Gym แต่อันดับแรกก็คือจะ ไปแวะซื้อกาแฟแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ เสื้อผ้าที่จะใส่เดินทางไปกรุงเทพวันพรุ่งนี้พอดีผมชอบไป ปั๊มน้ำมันปตทนะ มันจะมีร้าน 71 Export นะครับ ก็ไอ้ร้าน 71 เนี่ย มันจะมีเสื้อผ้าราคาไม่แพงมาก มีตั้งแต่150 200 250 300 ขึ้นไป มันก็จะมีให้เลือกเยอะแยะสวยๆทั้งนั้นเลย ทั้งจะเป็นเสื้อใส่ทำงานเสื้อเล่นเสื้อ street เสื้อทุกอย่างนะครับ มันก็ จะรวมอยู่ในร้านเดียวผมโคตรชอบเลย เดี๋ยวไปช็อปก่อนว่าจะได้เสื้อตัวไหน อากาศประเทศไทยนี่ร้อนจริงๆนะ เนี่ยก็เป็นวันอังคารแล้วพรุ่งนี้ก็วันเดินทางนะพรุ่งนี้ก็บินไปกรุงเทพแล้ว ก็วันนี้ซื้อ กาแฟแก้วเล็กนะฮะอเมริกาโน่เย็นไม่หวานแก้วเล็กนะ ที่อยากกินเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวกินน้ำเซเว่นอัพเนี่ยหลังซ้อมเนี่ยจะกินกับอาหารที่เตรียมมา ข้าวก็ผมเตรียมใส่กระเป๋าเนี่ยมานะ เป็นกระเป๋าเป้ สะพายนะ เปิดให้ดูก่อน เนี่ยเห็นไหมข้างในกระเป๋าก็จะมีข้าวมีซอสมีนู่นมีนี่ ประมาณนี้นะครับก็เตรียมพร้อมหมดนะครับ อันนี้ก็อยู่กับแทนนะเดี๋ยวน้องบอกว่าถ้าพี่คุณตกรอบปีนี้ ปีหน้าน้องก็จะยังไม่ลงมิสเตอร์แต่ถ้าพี่คุณได้1 2 3มา ปีหน้าน้องก็คิดว่าน้องจะต้องเอา top 5แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปีนี้ผมจะเนี่ย คู่แข่งน้องหลายๆคนก็ไปลงมิสเตอร์นะ น้องก็ไปเสร็จเข้ามาไงมันก็เลยเป็นงานยากที่ผมจะต้องไปล้มไปแก้แค้นแทนน้องเข้าใจปะ นะฝากถึงคนที่ชนะน้องผมมางานเนี้ยคุณต้องเจอผมนะครับ <laughs> แล้วก็วันนี้ซ้อมเสร็จแล้วเป็นซ้อม full body วิธีการก็คือ อก3ท่าไหล่3ท่าหลัง3ท่าท้อง2-3ท่าอาจจะเก็บน่องอะไรเงี้ยคือ full body ก็เล่นรวมทั้งร่างกายแหละแต่เป็นส่วนละ2-3ท่า ถ้าเป็นมัดเล็กก็อาจจะอย่างละท่าจะหน้าแขนท่าหนึ่งหลังแขนท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เล่นในทั่วล่างนะครับทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนกางเกงตัวนี้ตัวนี้คือกางเกงที่วันนี้เอาลงอินสตาแกรมผมนะ Khoon Muscle Man IG นะแล้วก็ให้ทุกคนโหวตปรากฏว่าตัวนี้ได้คะแนนโหวตไปแบบ200กว่าโหวตตัวอื่นแค่30กว่าโหวตก็เลยเป็นเอกฉันท์ว่าให้ใส่เกงสีแดงแข่งแล้วผมก็จะทำตามที่ทุกคนโหวตแฟนๆรายการและทุกคนที่อยากให้ผมใส่เกงตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเราซ้อมโพสให้ดูว่าสวยไหมวันนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้ แล้วก็ ซ้อม full body เสร็จแล้วเปลี่ยนเกงแล้วสีผมเนี่ยก็ย้อมเองนะเพิ่ง fade วันนี้ แล้วก็ใกล้พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพกล้ามกัน อันนี้ อันนี้เป็นช่วงแรกนะที่อันนี้ซ้อม pose ผมจะชอบแบบว่า point อ่ะ นี่นะยืนอันนี้โค้ชลี่โค้ชผมนะพี่ลี่อ่ะสอนว่าให้ยืน เท้าห่างๆหน่อยแต่ว่าเอวต้องพยายามยืดลงไปแต่ว่าตัวตรงไว้ แล้วก็บิดมา นะ ไหล่ถ้ายกสูงมันจะไม่สวยถ้ายกแค่นี้แบบเกร็งปีกแล้วเอาไหล่หุบลงมามันจะแบบเป็นริ้วนะฮะดูนะ เนี่ยปึ๊บนะ แค่นี้เอง เดี๋ยวพอตัดน้ำจะสวยกว่านี้ ประมาณนี้ เห็นไหม layer กล้าม นะเดี๋ยวทีนี้ จะหมุนสี่ทิศต่อเลย ปึ๊บ นี่นะฮะนี่หมุนสี่ทิศผมก็ยังรู้สึกว่าผมหมุนสี่ทิศแบบ พีเข้าพีออกอยู่เพราะว่าเวลามันเป็นท่าที่หมุนแล้วเหนื่อย แต่ช่วงนี้กล้ามกำลังแห้งแล้วพอแห้งจะเฟกง่ายมันจะเข้าล็อกนะฮะเดี๋ยวทีนี้จะเดิน3จุดให้ดูรอบสุดท้ายแล้วเพราะว่าวันนี้ผมซ้อมอยู่ที่ยิมตัวเองเนี่ยวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็เดินทางแล้ว นะครับ3จุดนะครับ
That I couldn't say it. Yeah. I don't find time to debate if I deserve growth or if maybe I should preserve coping by hating you. I don't hate you.
And say what you want, but I'm not okay with my brain anymore. I'm not okay with the way that I cope. Hardship, misfortune, so maybe before, maybe before, maybe before, maybe before.
นี่ฮะผมก็ซ้อมมาทุก week เลย3 จุด 4 ทิศ ยืน point ก็คือแทบจะหมดทุกไม้ตายแล้ว ที่เหลือก็ตัดน้ำ load carb แล้วทำให้บล็อกฟูแห้งนะฮะก็เป็นประมาณนี้ กล้ามช่วงนี้ให้ดูช่วงนี้ผมซ่อมมาเยอะค่อนข้างเยอะนะก็คือต้นคริสต์มาส deadlift หนักมาก ให้ดู ก็ จบทุกอย่างแล้ววันนี้เช็คสภาพเดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้าเตรียมของเตรียมอะไรพรุ่งนี้ก็ไปสนามบินแล้วก็ แฟนรายการใครก็ที่รอเจอกันที่งานก็อย่าลืมมาเชียร์ให้กำลังใจนะครับ ซื้อขนมมาฝากกันด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแข่งเสร็จจะ นั่งกินขนมกัน <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็มาถ่ายรูปกัน ก็เหลือเวลาแค่ 2-3 วันสุดท้ายนะครับก็จะถ่ายให้ดูว่า ตัดน้ำ load carb เหนื่อยขนาดไหนขึ้นเวทีแข่งเป็นไงบ้างอะไรวะเนี่ยมันก็จะจบกรรมวิธีละพอจบ week นี้ผมก็จะไม่มี Khoon Muscle Man แบบเดิมละ เพราะ week หน้าผมก็จะกลับไปกินหมูกรอบตามไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตผมเพราะว่าผมเป็นคนใช้ชีวิต life balance แต่ก็จะตั้งใจนะว่าถ้าคุมไหวก็อาจจะไปงานพวกสมุไออะไรนะพายัพคลาสสิกไอพวกงาน พัทยานะฮะอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ลงโมเดลเพราะว่าน้ำหนักอาจจะเกินเยอะอาจจะไปลง ad ลงอะไรแต่ถ้าไหวก็อาจจะลงโมเดลยังไงก็รอดูกันต่อไป รอเชียร์ด้วย MR.THAILAND แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สำหรับวันนี้ผม Khoon Muscle Man ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ